แม้จะเป็นหนังไทยที่ได้รับการสนับสนุนจากทุนส่วนหนึ่งของรัฐบาลด้วยนะคะ แล้วก็เคยคว้ารางวัลนะคะในเทศกาลหนังหลายประเทศ แต่ล่าสุด Shakespeare Must Die ค่ะ ภาพยนตร์ไทยที่ดัดแปลงจากบทละครกวีเอกวิลเลียมเชคสเปียร์นะคะ ก็ยังไม่มีสิทธิ์ฉายในบ้านเกิด หลังศาลปกครองมีคำสั่งให้มติของคณะกรรมการพิจารณาภาพยนตร์และวิดีทัศน์ ห้ามฉาย Shakespeare Must Die นะคะ ชอบด้วยกฎหมายทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ยังถูกแบนต่อไปในบ้านเกิดค่ะ Shakespeare Must Die นะคะเล่าเรื่องตามบทละครแม็กเบธค่ะที่ถูกเขียนขึ้นเมื่อ 400 ปีที่แล้วค่ะ พูดถึงขุนพลผู้มัวเมาในอำนาจจนพาบ้านเมืองเข้าสู่กลียุคนะคะ ซึ่งคณะกรรมการพิจารณาภาพยนตร์และวิดีทัศน์ปี 2552 มีมติห้ามฉายโดยให้เหตุผลนะคะว่ามีเนื้อหาสร้างความแตกแยกให้คนในสังคมค่ะซึ่งโปรดิวเซอร์นะคะคุณมานิตศรีวานิชภูมิ แล้วก็ผู้กำกับคุณสมานรัตน์กาญจนวนิชค่ะ ก็พยายามนะคะเรียกร้องต่อสู้ให้ได้ฉายนะใช้เวลาเรียกร้องกันมาถึง 5 ปีเต็มแล้วค่ะ แต่ก็ยังไม่สำเร็จนะคะ ซึ่งทั้งคู่ก็มีแผนที่จะยื่นอุทธรณ์จนกว่าศาลจะเปลี่ยนแปลงคำตัดสินด้วยค่ะ